หลังที่สอง จักโตพี่น้อง โตครับ จักโต จักโตครับ หนึ่ง สอง สามโตพี่น้อง มีหยังบ่ มีหยังบ่นี่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง โตหนึ่งครับผม จักโตพี่น้อง อุ้ย สองโต หมดโตหนึ่งครับผม สองโตครับ
ต่อไป หลังที่สี่ เขายังบ่ทันพลาดเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ รอบ 11 หลัง
ใส่ติดบ้านเลยพี่น้อง ไฮ่นาติดบ้าน โอ้ย หลังนี้พลาดพี่น้อง หมามาแล้วครับพี่น้อง ไปเลยครับ น้ำแห้ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเบือนพี่น้อง โอ้ย น้ำแห้ง เอาเข้ารอบเลย น้ำแห้ง โอ้ย เอา มีตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง หมาออกมาหลายแล้ว เห็นได มีบ่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง หลังนี่ตัวหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน เอฟซีทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม พาพี่น้องออกไปดักกบครับผม เหยื่อมันเหลือครับ แต่มื้อนี้เฮาจะดักหมายติดบ้านเลยครับ ไฮ่นาติดบ้าน นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ <laughs> อยู่ท้ายบ้าน ติดบ้านเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดักครับผม แต่ว่าตอนดักก็จะบ่ได้ถ่ายไว้เขาครับ แต่ว่ายามมื้อเช้าค่อยไปลุ้นนำกันว่า มันจะมีแต้มมีโตบ่ อยู่รอตีนบ้านนะพี่น้อง ติดบ้านเลยพี่น้อง รอบของเฮาเอาไปอยู่ 11 หลังครับ ไปเบิ่งนำกันว่ารอบ 11 หลัง มื้ออื่นน่ะ ไปเบิ่งนำกันว่า จะมีแต้มมีโตมาฝากพี่ฝากน้องจักโตครับผม จะมีแต้มบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยไปลุ้นนำกันครับ เหยื่อของเฮาก็ใส่ปลา หัวปลาสับคือเก่าครับผม นี่ครับ แล้วก็รอบของเฮาครับผม รอบ 11 หลังพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเด้อครับ สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีทุกคนครับ พาพี่น้องไปยามรอบได้บ่เนี่ย ใส่รอบไปว่าน 11 หลังครับผม อยู่ตีนบ้านนี่ครับพี่น้อง ไปเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ตี 5 ครึ่งนะครับ เดี๋ยวหมาจะออกไปกินรอบเฮา ไปครับผม ยามรอบครับ ไปพี่น้อง พยายามรอบนำกันครับผม โอ้ ลมหนาววีวี รักษาสุขภาพมาเด้อพี่น้อง ลมหนาววีวีเบิดคืนเลย ลมแฮงครับเนี่ย ไปครับ รถจอดไปเทิงทาง น้องหลงมาแล้ว เฝ้ารถนะ เฝ้ารถนะ ติดทางพี่น้อง ติดบ้าน นี่บ้านอยู่นี่ครับ อยู่ไกล ต้องมายามก่อนครับ ไปครับ ลุ้นหลังแรกเลยครับ ตี 5 ครึ่งพี่น้อง มีหยังบ่ มีหยังบ่นี่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม จักตัวพี่น้อง อุ้ย สองตัว หมดตัวหนึ่งครับผม สองตัวครับ นี่ แจ๋ว สุดยอดครับผม ไปหลังต่อไปแล้วครับผม
ลุ้นหลังที่สองครับ นี่ หมาออกมาแล้วพี่น้อง
ลุ้นหลังที่สอง จักโตพี่น้อง โตครับ จักโต จักโตครับ หนึ่ง สอง สามโตพี่น้อง ไป หลังใหม่แล้วครับผม รอบ 11 หลังเฮาสิได้จักโตจักแต้ม ไป หลังใหม่ครับผม สามโตครับหลังนี้
ไปครับ หลังต่อไปครับผม โอ้ หมาออกมาหลายพี่น้อง
หมาออกมาหลายแล้ว เป็นไง มีบ่ โอ้ นี่อยู่พี่น้อง หลังนี่ตัวหนึ่งครับผม หลังหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งครับ แจ๋ว เก็บครับผม
ต่อไป หลังที่สี่ เขายังบ่ทันพลาดเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ รอบ 11 หลัง
ใส่ติดบ้านเลยพี่น้อง ไฮ่นาติดบ้าน โอ้ย หลังนี้พลาดพี่น้อง หมามาแล้วครับพี่น้อง ไปเลยครับ
น้อง ลูกสาวมานำพี่น้องเอ้ย น้องหลง ลูกสาวมานำ มื้อนี้มาอยู่ใกล้บ้าน เพิ่นมานำ เพิ่นอยู่ใกล้บ้านมานำเลย โอ้ย น้ำแห้งอันนี้พี่น้อง น้ำแห้ง ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเบือนพี่น้อง โอ้ยน้ำแห้งเอาเข้าหลอบเลย น้ำแห้งโอ้ยเอามีตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ไปฝนไปฝนตัวนึง เอ๊ะ โอ้ฝนไปฝนแล้ว ปลามากินกบมากินปลาขอนพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผมแก้วเก็บครับ
หลังนี่พี่น้อง หลังนี่ปากท่อ นี่ยังบ่นี่
หลังนี่บ่มีพี่น้อง ไปแล้วครับ บ่มีหยัง
เอาเมืองหลังทั้งผีป่ะนะ
ผาดพี่น้อง ผาดสามหลังเลยเด้อเนี่ย ไป เหลืออีกสามหลังพี่น้องอยู่รถถนนหมดละ หมาเห่าอยู่ ไปนะครับ
ลืมหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ฝากกับหมาหลายลืม หลังหนึ่ง น้ำแห้ง
มันล่มครับปวดพี่น้อง น้ำแห้งครับ ตัวหนึ่งครับผม ใส่สวยๆแจ๋วเก็บครับผม
มาบนหลังอยู่ทางถนนพี่น้อง อยู่ข้างถนนครับผมมนชนถนน มา
หลายครับ ยังบ่ ยังบ่แน่ยังบ่ ยังบ่ ยังอยู่แต่บ่มีหยังพี่น้อง ไปหลังไม้ครับผม
หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายครับผม
ยังอยู่บน ใส่ฟังเพจบ่มีหยังเลยพี่น้อง ไป สรุปผลอยู่บ้านพี่น้องสรุปแต้มอยู่บ้านเลยครับผม
หมดบ้านนะพี่น้องเดี๋ยวมาเอากบออกทำกันครับผม
นี่ไปด้วยนี่ไปด้วยน้องหลงเนี่ยน้องหลงนี่ไปด้วยเนี่ย <laughs> คึกคักออกไปข้างนอก
เอากบออกเบิดแล้วพี่น้อง รอบของเราสิเป็นหลังครับผม ใส่ข้างบ้านเนาะครับเนาะใส่ติดบ้านติดถนนติดบ้านครับ ผลงานของเรามื้อนี้
เดี๋ยวกบรุ่นๆพี่น้อง กบ8ตัวครับ8ตัวเก่าตัว1 3 5 6 7 8 9กบเก้าตัวพี่น้องรอบ11หลัง อ้าวมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องแล้วครับผม บ่เหี่ยวครับใส่ติดบ้านก็ได้ ใส่ตีนบ้านเลยพี่น้อง ตึงหมาก็หลายต้องพยายามตะเช้าครับผม พยายามตะตี 5:30ครับผม อ้าวมื้อนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องครับนี่ครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ อันนี้ก็จะป่นกบแล้วครับเนี่ย ต้มอยู่ครับผม นี่ครับ ป่นกบป่นปลาครับผม หากบไปกินกบเนี่ยครับพี่น้อง ได้9แต้มรอบ11หลังใส่ตีนมันพี่น้อง กับพอได้อยู่ได้กินครับผม เอ้าคลิปหน้าไปยังไงอีกอย่าลืม จะลงให้พี่น้องให้รับชมครับผม ก็ คลิปนี้บ่าวต๊ะก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่ฝากน้องให้ติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปยังไงอีกจะลงให้พี่น้องรับชมครับผม นะ คลิปนี้บ่าวต๊ะคนบ้านขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ